สวัสดีจ้ามื้อนี้ลูกอิสานบ้านนาสิพาปีนหลังคาเก็บผักสลิดบ่น้องเมย์ เก็บผักสลิดพี่น้อง
ไทยเรียกสโน
ชื่อ คนไทยเรียกหยัง
สโน
สโหน นี่พี่น้อง มันเท้าอยู่ต้น อิหยังนี่
บักเวอร์
เท้าอยู่ต้นบักเวอ แล้วปีนขึ้นมาหลังคามาเก็บ สิไปลวกกินกับหยัง
ปน
สิไปลวกกินกับป่นมาสั่นมื้อนี้ เก็บผักสโหน รู้เนี่ยน้องเมย์ เต็มเลย
เห็นอยู่
เห็นไหม
ไปบ่ฮอด
มันย่างไปบ่ได้พี่น้องเพราะมันอยู่เทิงหลังคาย่านตก ฝนก็ตกอีกต่างหากเก็บก่อน พี่ ดอก อ่ะ ก็ต้องกินข้าวไปเลยแต่
โอ๊ย
พี่น้อง เก็บผักสลิด
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่รอ
ไป
เดี๋ยวมอไซค์ไป เขาเจ้าเลยว่าไปโลดไปโลด
ก็เอามอเตอร์ไซค์กันไปได้ล่ะ บ่เป็นว่ายังว่าไปต้องกินข้าวไปโหลดจังซี่บ่ เขาไปกันหมดบ้านแล้วเด้
ผู้ใดไปล่ะ
เขาไปกันหมดเลยปุ่มเบือ
โอ้ยไปโลด ที่มื้อเช้านี่แล่นจ้องจอกจ้องจ้องมาซื้ออยู่
เดี๋ยว
เขาเจ้าพาไปบ่ไป
กันยับไปทางพุ่นอีกไปได้บ่ล่ะ
ไปบ่ได้
หมุนไปเลยหมุนเหยียบ แง่นี่เข้ามา แง่งานี่เขาก็ยับไปอีก
เอ้ย
ทะลุบุบลงไปหลังในครัว
โอ้ยตกตุบในอ่างน้ำเลย
<laughs> พี่น้องโอ้น่ะดอกมันเต็มเลยพุ่นน่ะ มันขึ้นอยู่เทิงหลังคาพากันปีนขึ้นมาพี่น้องเลยเอา ใส่
บ่ไป
แซ่บบ่พอเก็บให้หมด ยับไปอีก หมุนไปเลย
ไปหมุนไปจ้ะ
เออนั่นไปยืนตรงหัน แล้วก็นอนไปเลยไปยืนบันไดน่ะ
เดี๋ยว เอาไป
นี่แน่ เดี๋ยวเก็บกันพี่น้องเต็มอยู่ เดี๋ยวมีแต่ดอก เอออุ้ยน้ำปัก น้ำปักมือเลยเด้ เก็บผัก
โอ้ยไปโลด
ผู้ใดที่ไปเดี๋ยวเนี่ยไปเขากระถางเขาก็เก่านั่นล่ะ
มาทันได้คำดอก
เออ
มาทันได้ออก ไปกระถาคำคือเก่าล่ะพะลอ
เมื่อคืนไปเขายังไม่ทันเขาไม่เห็นหาก้อนเขาเลย
เขาก็นั่งรอรถเก่า
เขาได้หาพร้อมเราอยู่
ทอดปลาเด้อ
เอ้ยตายแล้วตายแล้วอย่ายัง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 
บอกว่าจะไปเหยียบพุ่น
ที่ตกหลังคากับมือนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปีนขึ้นมาเจ็บเป็นนี่ ปลาเหลี่ยมปลาเหลี่ยมปลาเหลี่ยม ปลาเหลี่ยมปลาเหลี่ยมมากๆ พุ่นดึงมา ว่ามันซ่อนอยู่นี่ก็เต็มอยู่ดอกมัน
มันอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยเต็มเลยคุณน่ะ
เต็ม
เชี่ยมัน
นางเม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 
ปะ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 
นางเมไม่อยู่ใส่
อันนี้
อันนี้อันตรายนะพี่น้องเด้อ พากันปีนขึ้นมาทั้งหลังคานี่ ตกลงไปสิบ่ได้ไปหาอึ่งแต่ละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นน้องเม
จะได้ไปหา หมอ
ขึ้นน่ะเสียงฟ้าพี่น้อง มันเป็นดอกบ่ก่อนฮะ
มันเป็นดอก
โอ้มันเป็นหน่วยบ่
มาติดหน่วย
มันบ่ติดหน่วยบ่หน่วยมันเด้เพิ่นว่าแซ่บหวานดีใช่ไหมกับผักอันนี้ว่าแม่นติที่มันเป็นหน่วย
ผักอันนี้ล่ะที่เป็นหน่วย
เอาไปลวกกินนี่ย่างหวานเนี่ยพี่น้อง ขึ้นมันก็ขึ้นมากับต้นนั่น บักเวอ มันก็ขึ้นว่าเก็บยากตัวแบบนี้ ปากหอดมือคนพี่น้องเพิ่นอืดขึ้นมามีแต่ยอดดอกมัน หากินลำบากแต่หัง
ขนาดอยู่หลังบ้านเด้
บ่ได้ซื้อ ขนาดอยู่หลังบ้านนี่พี่น้องได้ปีนเอาอยู่ซั่น
เก็บผัก ผักสลิด
สลิดจิ๊ดจิ๊ด ได้พอลวกไปเนาะบัดนี้
อ๋ออยู่หลังมาอิ่มกัน
คนมันหลาย เต็มอยู่ ก็ว่าเหยียบตรงใหม่อยู่นะมันคือผ้างึมงับงึมงับอยู่ว่ะ มันก็เสียวคือกันเด็กคนก็ได้
ไปบ่ทั่ว
ตัวนะพี่น้องเปิดขึ้นมามีแต่ดอกไหม ถ้าเป็นหน่วยเนี่ยอุ้ยหน่วยมันยางหวานเลยพี่น้อง ลวกกินกับป่นสุดยอด กับข้าวสวยฮ้อนๆ พุ่นน่ะเต็มเลยว่ะน้องเว้ยพุ่นน่ะ มันบานถิ่งก็มีเขาบ่ได้เก็บมันหลาย
ไม่ได้เก็บหลายมื้อแล้ว
ไม่ได้บางหันพญารอพาออกมารถปัดหันหน้ากลับบ้านเลย พญานี่
มันบ่อยาก
รถมันบ่อยากมาพาหันหน้ากลับบ้านเลย เออ ดีนะบ่ขับขี้ตมเอ็ดเลียดอยู่หั่น <laughs> เออ เพิ่นน่ะปาดเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะจุดไตเพิ่นมีแต่ดอกเพิ่นน่ะ โอ้ยฟ้าจ้า โอ้ย พี่น้อง
อยากน้ำ
แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ขอเจ็บก่อน มันเจ็บ มือเดียวบ่ถนัดจ้า อย่าลืมกดติดตามลูกอิสานบ้านนานี่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป สวัสดีจ้า